ทุกคนจ๋า วันนี้ยายเอ๋มาเก็บเห็ดดำอีกแล้วนะคะ ดู ดูค่ะทุกคน นี่ นี่ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แหวกยิ่งแหวกยิ่งเจอนะคะทุกคน นี่อีก อู้ดี เอ๋ยังไม่เห็นนะคะเนี่ย นี่ ดูค่ะทุกคน นี่ นี่อีก นี่อีก โอ้ นี่อีก โอ้ more, more, I see more. Here, here, here ทุกคน อุ้ย มีอีกไหมอะ อุ๊ย ตาย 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 เอ๋เจอเยอะจัง อุ้ย ขนาดนี้ทุกคนมาดูนะ นี่ นี่อีกนะคะทุกคน นี่ นี่ แล้วก็มีอีกไหมอะ แล้วก็นี่ เอ๋ได้มาตะกร้าหนึ่งแล้วนะ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวเอ๋จะถ่ายให้ดูก่อนนะทุกคนจ้า ฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกเปียก เปียกหมดเลย นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ โอ๊ย เอ๋ถ่ายรูปไม่ได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่ามือเปียก นะคะ ลองใช้มือนี้ดิ โอเค โอเค ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เอ๋ไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูนะ ตอนเก็บอะ เอ๋โชว์โชว์แล้วก็เอ๋ก็กลับมาบ้านเลย เพราะว่ามันมืด มันต้องรีบทำเวลา ฝนก็ตก เปียกอย่างกับลูกหมาตกน้ำ มีแต่ดอกสวยๆค่ะทุกคนดู ดูนะคะ สวยค่ะ เอ๋ต้องใช้ไฟในบ้านนะ เพราะว่ามันมืดแล้ว 4 โมงกว่าๆเองนะคะ ตอนนี้ดู ดูนะคะ สวยไหมคะทุกคน สวยมากเลย ดูนะคะ ดู นี่กำลังน่าทานเลยดู ดอกนี้ดำเหมือนคนเก็บเลย นี่ ดำเหมือนยายเอ๋เลย ดู ขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนยังไม่ทิ้งสาวสุราษฎร์พลัดถิ่น <laughs> นี่ดู ไปละ แค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะคะ นี่ นี่ ดูดิ ดูนะ โอ้ กลิ้งกระลุกตุกตุก มันสวยจริงๆนะคะทุกคนดู เนี่ยนะคะ ถ่ายรูปหน่อยนึง ถ่ายให้ทุกคนดู โอเคค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนจ๋า วันนี้ยายเอ๋มาเก็บเห็ดดำอีกแล้วนะคะ ดู ดูค่ะทุกคน นี่ นี่ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แหวกยิ่งแหวกยิ่งเจอนะคะทุกคน นี่อีก อู้ดี เอ๋ยังไม่เห็นนะคะเนี่ย นี่ ดูค่ะทุกคน นี่ นี่อีก นี่อีก โอ้ นี่อีก โอ้ more, more, I see more. Here, here, here ทุกคน อุ้ย มีอีกไหมอะ อุ๊ย ตาย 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 เอ๋เจอเยอะจัง อุ้ย ขนาดนี้ทุกคนมาดูนะ นี่ นี่อีกนะคะทุกคน นี่ นี่ แล้วก็นี่อีกเนี่ย แล้วก็นี่ เอ๋ได้มาตะกร้าหนึ่งแล้วนะ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวเอ๋จะถ่ายให้ดูก่อนนะทุกคนจ้า ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกเปียก เปียกหมดเลย นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ โอ๊ย เอ๋ถ่ายรูปไม่ได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่ามือเปียก นะคะ ลองใช้มือนี้สิ โอเค โอเค